สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะมีบ้าน2หลังค่ะ อยู่บนพื้นที่กว้างๆนะคะ อยู่บนพื้นที่1ไร่1งาน 72 ตารางวาค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงของการปรับลดราคาพิเศษค่ะทุกท่าน เพื่อที่จะต้องการทำการขายด่วนๆเลยนะคะ จากเดิมขายอยู่ 6,500,000 บาท ตอนนี้ปรับลดราคาขายด่วนเหลือเพียง 5,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ทางด้านธนาคารได้ประเมินไว้นะคะ อยู่ที่ 4,800,000 บาทค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เดิมแล้วเคยเป็นบ่อกุ้งและร้านอาหารบ่อตกปลาค่ะ ชื่อตาต้อมนะคะ เป็นบ่อที่มีชื่อเสียงบ่อหนึ่งเลยค่ะ ในโซนของจังหวัดชลบุรีนะคะ เคยเป็นร้านอาหารที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันอย่างแน่นหนาค่ะทุกท่าน ถ้าท่านใดนะคะ เป็นนักตกกุ้งตกปลา น่าจะรู้จักกันดีเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ สถานที่นี้นะคะ ลมพัดเย็นๆค่ะ บรรยากาศดีๆ เย็นสบายตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ร้อนอบอ้าว และหน้าฝนน้ำไม่ท่วมด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการประกอบธุรกิจเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ตำบลสำนักบก อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ร้านนี้ได้ปิดกิจการลงไปเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากพี่เจ้าของร้านมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่แข็งแรงค่ะ ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆนะคะ จึงจำเป็นต้องประกาศขาย เพื่อนำเงินไปรักษาตัวค่ะ ขอผู้มีไฟมาสานต่อกิจการนะคะ กิจการที่เหมาะสำหรับทำเลนี้นะคะ เหมาะสำหรับการเปิดร้านอาหาร บ่อตกกุ้ง บ่อตกปลา ลานกางเต็นท์ คาเฟ่ค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ฟินกับธรรมชาติเลยค่ะทุกท่าน สวยพื้นที่กว้างเลยทีเดียวนะคะ 5,500,000 บาทนะคะ 1 ไร่ 1 งาน 72 ตารางวา ท่านใดสนใจที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิป และมีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีพิกัดใส่ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โนขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ